เมนูตามฤดูกาลช่วงนี้ก็คงสิหนีบ่พ้นหมกหน่อไม้ ช่วงฤดูฝนหน่อไม้บ้านเฮาก็สิออกหลายนะคะทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเพื่อที่สิเฮ็ดหมกหน่อไม้นะคะ เฮ็ดแบบหมกหม้อนะคะ หน่อไม้นี่เฮาก็สิต้มไว้แล้วนะคะ ส่วนผักต่างๆ เฮาก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่มื้อนี้ของเฮานะคะ มีเห็ดอยู่ในตู้เย็นก็เลยสิเอามาใส่นำ ไปขั้นตอนแรกเฮาไปเริ่มนำกันเลยนะคะทุกคน อันดับแรกใส่หอมแดงลงไปนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึงนะคะ เวลาโขลกมันจะได้บ่กระเด็นเนาะ ตำเครื่องแกงของเฮาให้มันพอหยาบๆ ก็พอนะคะ บ่ต้องละเอียดมากเด้อ หลังจากนั้นตักมาพักไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยตำข้าวเบือนะคะ ที่เฮาแช่ไว้ ตำข้าวเบือนี่เฮาสิตำให้ละเอียดเลยนะคะ
อันนี้เราจะรวนหมูก่อนนะคะ
รวนหมูก็สิใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมคนอร์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะรวนพอตึงๆ ค่ะ ตักออกมาพักไว้นะคะ แล้วก็เติมน้ำย่านางลงไปเลย ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ข้าวเบือ ถ้าใส่ข้าวเบือแล้วเฮาต้องคนตลอดนะคะ บ่จั่งซั้นมันสิติดกระทะ รู้สึกว่าน้ำย่านางสิน้อยไปนะ เติมแหน่จักหน่อย ที่บ่ใส่หลายตอนแรกนะคะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นหมกนะคะ หมกหม้อก็เลยบ่อยากให้น้ำมันหลายเนาะ อยากให้น้ำมันข้นๆ เอาะเจาะแอะแจะ ขั้นตอนของการปรุงรสนะคะ ก็สิมีปลาร้าค่ะทุกคน แล้วก็ผงชูรสนะคะ อาหารอีสานเครื่องปรุงสิบ่หลายค่ะ หลักๆ เลยก็ปลาร้ากับผงชูรสเท่านั้นนะคะ อาจสิมีบางเทื่อนะคะ ถ้ามันจืดหรือมันจางไป เฮาก็สิเหยาะน้ำปลาลงไปแหน่จักหน่อย สูตรนี้เฮาบ่ได้ใส่น้ำปลานะคะทุกคน เพิ่มความกลมกล่อมด้วยรสดีนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้น้ำก็สิเริ่มเป็นข้นๆ ขึ้นมาแล้วนะคะ ใส่หมูที่เฮารวนไว้ลงไปนะคะ เพิ่มความนุ่มนะคะ ให้หมูล่ะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนางเอกของเฮาเลยนะคะ นั่นก็คือหน่อไม้นั่นเอง รอบนี้เฮ็ดหลายแฮงนะคะ เต็มกระทะเลย บาดนี้กินบ่หมดดอก จะต้องตักไปที่ทำงานนำนะคะทุกคน จั่งใดก็บ่หมด หลายแฮง
จั่งใดก็บ่เหลือจ้า
อ้วน คนอ้วน เสร็จแล้วจ้าทุกคน โอ้ย อยากให้ทุกคนได้กินนะคะ ตอนนี้หอมแฮง หอมผักอีตู่นะคะ หอมกระชาย หอมตะไคร้ โอ้ย หอมเครื่องเทศนะคะ ตอนนี้หิวแฮงค่ะ ไป เฮาไปกินนำกันเลย ป๊าด
ควันห่วยๆ
หอมมาก
มันฮ้อนน่ะ อุ๊ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
เอาส้อมบ่
กินเลย แต่ว่า พริก
สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะทุกคน กลมกล่อมมากๆ เพราะเราใส่รสดีนำเนาะ หิวข้าวคือกันบ่ ไปจัดเลยเด้อทุกคน
ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บแซ่บ คำหนึ่ง บ๊ายบาย